สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย คุณครูแหวนนะคะ คุณครูสอนระดับชั้นอนุบาลสามนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแหวนจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ตามหนังสือเรียนเล่มนี้เลย นั่นก็คือสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนั่นเองค่ะ เล่มสีอะไรเอ่ย เล่มสีชมพูแบบนี้เลย ลองหาสิคะ หาเจอกันหรือยังเอ่ย เมื่อหาเจอแล้ว ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สิบห้า ค่ะ สิบห้า มี หนึ่ง กับ ห้า นั่นเอง หน้า สิบห้า จะเป็นแบบนี้เลย ลองสังเกตดูนะคะ ว่าของเด็กๆนั้นเหมือนกับของครูแหวนหรือเปล่า เมื่อเหมือนกันแล้วก็ถูกต้องเยี่ยมมากๆเลยค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นี่เลย มารยาทงามนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนั้นนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทงามกันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้เราก็จะเป็นมารยาทในการพูดนะคะเด็กๆ เมื่อเราเจอผู้ใหญ่ เราจะกล่าวคำทักทายว่าอะไรคะ กล่าวคำทักทายว่า สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ แบบนี้นะคะเด็กๆ โดยการพนมมือขึ้นแล้วก็ก้มหัวลงเล็กน้อยเหมือนครูแหวนเลยค่ะ แล้วเมื่อผู้ใหญ่ให้ของเราล่ะคะ เราจะกล่าวคำว่าอะไรเอ่ย ลองคิดสิคะ ใช่แล้ว ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณครับ ใช่แล้ว ต้องพนมมือขึ้นแล้วก็ก้มหัวลงเหมือนเดิมค่ะ แล้วเมื่อเราเดินชนเพื่อนหรือทำของเพื่อนเสียหาย โดยที่เรานั้นไม่ได้ตั้งใจล่ะคะ เราจะกล่าวคำว่าอะไรเอ่ย ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ การขอโทษนะคะ ก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกไม่โกรธเราใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วทุกครั้งในการขอโทษนะคะ ก็อย่าลืมพนมมือขึ้นแล้วก็ก้มหัวลงเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราเรียนรู้จักมารยาทในการพูดเรียบร้อยแล้ว เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ หน้าที่เท่าไหร่นะคะ ใช่แล้ว หน้าที่ สิบห้า นั่นเอง คำสั่งของเขาก็คือ เลือกเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะ ค่ะ เด็กๆจะดูช่องสีฟ้าข้างบนสีช่องใช่ไหมคะเด็กๆ ช่องแรกเลยจะเป็นสวัสดีครับ ช่องที่สองจะเป็นสวัสดีค่ะ ช่องที่สามจะเป็นขอบคุณค่ะ ช่องที่สี่ช่องสุดท้ายจะเป็นคำว่าขอโทษครับนั่นเอง ดูภาพเลยนะคะ ภาพแรกจะเป็นผู้ใหญ่ให้ขนมเด็ก แล้วเด็กผู้หญิงกำลังอะไรคะพนมมืออยู่ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเมื่อผู้ใหญ่ให้ของ เราควรจะกล่าวคำว่าอะไร เด็กๆก็นำคำจากภาพด้านบน สีฟ้านี้ใช่ไหมคะเด็กๆ ลงมาเติมด้านล่างได้เลยค่ะ ภาพที่สองใช่ไหมคะ เป็นภาพที่เพื่อนกำลังเล่นกันอยู่ แต่เอ๊ะ เกิดการเสียหายเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่เพื่อนนั้นเขาก็ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ เราจะกล่าวคำว่าอะไรเอ่ย เมื่อเราทำผิด เมื่อเรารู้คำตอบแล้ว เลือกจากช่องสีฟ้าลงมาเติมช่องข้างล่างได้เลย ภาพที่สามนะคะ ข้างล่างนี้เลย เป็นภาพเด็กใช่ไหมคะ ที่อยู่หน้าโรงเรียน เมื่อเจอคุณครู เจอผู้ใหญ่ เราควรกล่าวคำว่าอะไรคะ อ่า เมื่อคิดออกแล้ว ให้นำคำข้างบนใช่ไหมคะเด็กลงมาใส่ข้างล่างเลยค่ะ อย่าลืมตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ ภาพสุดท้ายของเราก็คือภาพอะไรคะเด็กๆ เมื่อเจอผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เจอผู้ใหญ่ เจอพ่อแม่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ มีพ่อกับแม่นั่งอยู่ข้างบนโซฟา และมีเด็กผู้หญิงนะคะ ที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมเอ่ย เขากำลังทำอะไรอยู่นะ อย่าลืมนำคำตอบข้างบนสีฟ้านี้ เติมลงใน เติมลงในไหนคะเด็กๆ ช่องว่างข้างล่างนี้เลย ใช่แล้ว อย่าลืม เลือกคำให้ถูกกับภาพด้วยนะคะ และเขียนให้สวยงาม และที่สำคัญอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ คุณครูแหวนจะรอตรวจค่ะ เป็นเด็กดีอยู่ที่บ้านนะคะ ต้องพูดจาให้ไพเราะ ผู้หญิงพูดค่ะ ผู้ชายพูดครับ ไม่งอแงนะคะเด็กๆ ไม่งอแงเล่นโทรศัพท์ค่ะ เพราะโทรศัพท์จะทำให้อะไรเอ่ย ให้เป็นอันตรายต่อดวงตาของเรานั่นเอง แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย